เงียบๆสิครับเดี๋ยวอิชิกะคงจะตื่นเอานะ เพราะงั้นฉันเข้ามาเลยทำให้เสร็จสินะ
แล้วไงล่ะครับ อะไรล่ะ
เดี๋ยวฉันจะช่วยสานต่อเองนะครับ จะได้รู้สึกซาบซ่านมากกว่านะ หนีไม่พ้นหรอกนะ
ไม่ได้นะ
ไม่จำเป็นต้องอดกลั้นไว้แล้วนะครับ ทุกทีที่ทำยังไงล่ะครับ
พอแค่นั้นละครับหยุดเถอะนะ
งั้นเดี๋ยวจะใช้วิธีนี้เอง
เดี๋ยวสิไม่ได้นะ แบบนี้มัน ถ้าทำแบบนั้นล่ะก็ เดี๋ยว หยุดเลยนะ
คือว่า นี่เขาทำอะไรลงไปเนี่ย แบบนี้ถูกไล่ออกแน่ๆเลย
เร็วๆเข้าไปให้พ้นไปได้แล้ว
นารุเสะช่วยหันกลับมาดีครับ ถูกไล่ออกซะแล้ว
<laughs>